สวัสดีครับ ผมครูโอ๊ตนะครับครูสอนเปียโนอยู่ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเล่นเปียโนแบบ accompaniment นะครับ หรือที่เรียกง่ายๆว่าเป็นการเล่นเปียโนแบบดนตรีประกอบนะครับยกตัวอย่างเช่นการ cover เพลงนะครับ การเล่นเปียโนนะครับเป็น accompaniment เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการเล่นแบบกดคอร์ดนะครับ ก็อยากจะมาแชร์เทคนิคในการเล่นแบบกดคอร์ดให้ทุกท่านได้ลองเอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ซึ่งการเล่นคอร์ดนะครับก็จะแบ่งเป็นบล็อกคอร์ดแล้วก็ broken chord นะครับ ซึ่งบล็อกคอร์ดนะครับก็คือการที่เรากดคอร์ดเป็นกลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน broken chord นะครับก็คือการแตกสมาชิกคอร์ดออกนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างดูนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับก็มันจะทำให้มีสีสันนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้คอร์ดในการเล่นคอร์ดเนี่ยมันมีสีสันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองเอาบล็อกคอร์ดแล้วก็ broken chord นะครับ ลองมาผสมรวมกันดูนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แบบนี้หวังว่าเทคนิคในการเล่นเปียโน accompaniment วันนี้นะครับ จะให้ประโยชน์คนที่เรียนเปียโนนะครับ ได้สาระความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ